สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนรายการสานฝันปันสุขกุลสตรีราชินีบนในสัปดาห์ที่ 5 นี้นะคะ เราจะนำเสนอเกี่ยวกับเกียรติภูมิกุลสตรีราชินีบนนะคะ ในหัวข้อเสวนา เรียนอย่างไรให้มีความสุขค่ะ สำหรับนักเรียนที่มาร่วมเสวนานะคะกับคุณครูมัสซีเวชศาสตร์ในวันนี้นะคะ ก็คือนางสาวกรกมลวัฒนรัตน์ค่ะ นักเรียนรางวัลทุนสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถประจำปีการศึกษา 2564 สำหรับรายการนี้นะคะ เราสามารถที่จะรับชมย้อนหลังได้นะคะ ที่ช่อง YouTube กุลสตรีราชินีบน หรือช่อง RB Online Facebook นะคะของระดับชั้นต่างๆค่ะ และเราจะออกอากาศทุกๆวันเสาร์นะคะ เวลา 11 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ในลำดับแรกนะคะ จะขอกล่าวถึงพระราชประวัติของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระนามเดิมว่า พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าสวภาผ่องศรี พระองค์เป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 กับเจ้าคุณจอมมันดาเปี่ยม เมื่อพระชนมายุได้ 15 พรรษา ได้รับการสถาปนาเป็นพระอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงดำรงพระอิสริยยศตามลำดับดังนี้ พระนางเธอสาวภาผ่องศรีพระวรราชเทวี พระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระวรราชเทวี สมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระอัครราชเทวี สมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรี สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ซึ่งพระองค์นั้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระองค์แรกของไทย ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 โปรดให้ตั้งการพระราชพิธีเฉลิมพระนามาภิไธย สมเด็จพระบรมราชชนนีว่า สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงมีพระราชดำริเห็นความสำคัญของการศึกษาอย่างยิ่ง ด้วยทรงเห็นเป็นเหตุแห่งความเจริญของบ้านเมือง จึงทรงบริจาคพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้ตั้งโรงเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับกุลสตรีทั้งหลาย จะได้ศึกษาเล่าเรียน สมเด็จพระราชปิตุจฉาเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสุรินทร ทรงสืบสานพระราชปณิธานขององค์สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ได้ทรงพระราชทานกำเนิดโรงเรียนราชินีบนขึ้น ทำให้สตรีไทยได้มีความรู้ความสามารถทัดเทียมกับบุรุษในกาลต่อมา ประวัติความเป็นมาของทุนสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ในปีพุทธศักราช 2507 เนื่องในการจัดงานฉลอง 100 ปี พระราชสมภพ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ อันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ที่ทรงพระอนุสรณ์ถึงพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระอัยยิกา จึงได้ทรงก่อตั้งทุนสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถขึ้น โดยประธานกรรมการนั้นก็คือ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภา รองประธานกรรมการคือพระท่านหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล และกรรมการอีก3ท่านคือ หม่อมเจ้าวงทิพย์สุดาเทวกุล หม่อมเจ้าอัชราชวีเทวกุล และท่านผู้หญิงดุษฎีมาลาณอยุธยา โรงเรียนในพระองค์มีนักเรียนได้รับทุนสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถมีจำนวน 10 สถาบัน ได้แก่ โรงเรียนราชินีกรุงเทพมหานคร โรงเรียนราชินีบนกรุงเทพมหานคร วิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภากรุงเทพมหานคร โรงเรียนราชินีบูรณะจังหวัดนครปฐม โรงเรียนวิเชียรมาตุจังหวัดตรัง โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง โรงเรียนจอมสุรางอุปถัมภ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โรงเรียนศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรี คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลกรุงเทพมหานคร และสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยกรุงเทพมหานคร ชื่อเดิมคือวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี จะทรงเป็นประธานในพิธีพระราชทานทุนเป็นประจำทุกปี นับตั้งแต่การพระราชทานทุนในวาระแรก เมื่อพุทธศักราช 2508 เรื่อยมา ทั้งยังพระราชทานเงินสมทบทุนเพิ่มเติมในโอกาสต่างๆเป็นประจำ ในปัจจุบันกองทุนสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถยังคงได้รับเงินพระราชทานสมทบจากมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาสืบเนื่องต่อมา โดยผู้แทนหน่วยงานเข้าเฝ้ารับประทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุ พิธีมอบทุนประจำปีจะจัดขึ้นในทุกวันที่ 20 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ในวันที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2503 สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ได้ตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ในการเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเป็นประธานเปิดป้ายหอประชุมวรายาลงกรณ์ทั้ง นี้ คุณครูและนักเรียนโรงเรียนราชินีบนทุกคน ต่างซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง สำหรับคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับทุนสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถของโรงเรียนราชินีบนนั้น จะต้องเป็นนักเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่กำลังศึกษาอยู่ในปีการศึกษาปัจจุบัน มีความประพฤติเรียบร้อย มีความรับผิดชอบ มีความเป็นผู้นำ มีน้ำใจต่อผู้อื่น บำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน มีความสามารถพิเศษ และได้รับรางวัลเกียรติบัตรด้านวิชาการหรือกิจกรรมต่างๆ นอกจากนี้ผู้ได้รับเสนอทุนจะต้องมีการส่งผลงานเป็นรูปเล่ม ให้คณะกรรมการพิจารณาประกอบด้วย บทความเกี่ยวกับพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ความรู้สึกของผู้ที่ได้รับการเสนอรับทุน ความสามารถในด้านต่างๆ เรียงความขนาดสั้นเกี่ยวกับความใฝ่ฝันในอนาคต และการช่วยเหลือสังคมหรือประเทศชาติ ความยาวประมาณ 1 หน้ากระดาษ ค่ะเมื่อทราบความเป็นมานะคะของทุนสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักนะคะกับนักเรียนที่ได้รับทุนในปีการศึกษา 2564 นะคะ ก็คือกรกมลวัฒนรัตน์นะคะ หรือว่าปอฝ้ายค่ะ
こんにちは สวัสดีค่ะ พี่ชื่อกรกมลวัฒนรัตน์ ชื่อเล่นว่าปอฝ้าย อยู่ชั้นม.6 แผนการเรียนศิลป์ภาษาญี่ปุ่น เป็นหัวหน้าห้อง แล้วก็เป็นประธานชมรมภาษาญี่ปุ่นด้วยค่ะ ปกติแล้วพี่จะเป็นคนนิ่งๆ แต่ว่าเวลาอยู่กับเพื่อนก็สนุกสนานเฮฮา แล้วก็เป็นคนที่ชอบวางแผน คือเวลาจะทำอะไรจะต้องวางแผนก่อนทุกครั้งว่าต้องทำอะไรก่อนหลัง แล้วก็ทำตาม step ไปเรื่อยๆ อย่างแรกเลยคือพี่ชอบสีเขียวแล้วก็ธรรมชาติมากๆ โดยพี่จะชอบดูพวกทิวทัศน์ธรรมชาติ แล้วก็ชอบไปท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติค่ะ อย่างที่สองคือชอบทำขนมและทำอาหาร แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะทำขนมบ่อยกว่า โดยขนมที่ทำก็จะเป็นพวกเค้กคุกกี้แล้วก็มาการองค่ะ ส่วนอาหารก็ทำได้ทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารต่างประเทศค่ะ และอย่างสุดท้ายคือชอบฟังเพลงค่ะ ก็ฟังเพื่อความสนุกสนานบ้าง เพื่อผ่อนคลายบ้าง หรือว่าเพื่อฮีลตัวเองบ้าง โดยส่วนใหญ่จะฟังเป็นเพลง K-pop ค่ะ ตอนม.1 แข่งนำเสนอด้วยภาษาอังกฤษได้รับรางวัลชนะเลิศ ม.2 แข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ได้รับรางวัลชนะเลิศ ม.3 ประกวดสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ในงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง และเข้าร่วมการแข่งขันคณิตศาสตร์ในงานวิชาการที่โรงเรียนอัสสัมชัญค่ะ ตอนม.ปลาย เข้าร่วมการแข่งขันตอบปัญหาวิชาการ และได้รับรางวัลรองชนะเลิศ และผ่านการสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นระดับ N5 และ N4 ค่ะ พี่เคยเรียนเทควันโดจนถึงสายเขียว แล้วก็ตอนนี้ยังมีทักษะเทควันโดอยู่ แล้วก็เคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำในงานกีฬาสีโรงเรียนช่วงมัธยม และเป็นนักกีฬาแชร์บอลในงานกีฬาสีโรงเรียนช่วงประถมปลายค่ะ เคล็ดลับการประสบความสำเร็จอย่างแรกเลยนะคะ คือต้องมีความขยัน มีความรับผิดชอบ แล้วก็มีวินัยในตนเอง 2 คือมีความกระตือรือร้น แล้วก็มีความพยายามในการที่จะทำสิ่งต่างๆ 3 ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ถ้าเราล้มลงไปเราก็ต้องลุกขึ้นมาให้ได้ 4 คบเพื่อนที่สนับสนุนกันไปในทางที่ดี และสุดท้ายคือมีครอบครัวที่คอยให้การสนับสนุนแล้วก็คอยให้กำลังใจอยู่เสมอค่ะ สุดท้ายนี้พี่ก็ขอให้น้องๆทุกคนสู้ๆกับการเรียน พยายามทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้เสียใจในทีหลัง แล้วก็พยายามอย่าหักโหมกับการเรียนมากเกินไป ควรจะหาเวลาพักผ่อนหรือว่าทำในสิ่งที่ตัวเองชอบด้วยนะคะ นาเซบานารุ กัมบัตเตเนะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการสานฝันปันสุขในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันนะคะ กับเด็กนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถประจำปีการศึกษา 2564 นะคะ นางสาวกรกมลวัฒนรัตน์นะคะ หรือว่าปอฝ้ายนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็กำลังศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/4 ค่ะ สวัสดีค่ะปอฝ้าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็จากที่ได้ดูคลิปการแนะนำตัวของปอฝ้ายไปนะคะ ก็เป็นนักเรียนที่ทั้งเรียนดีแล้วก็กิจกรรมเด่นนะคะ ในเรื่องของงานต่างๆเนี่ยนะคะ ก็สามารถทำผลงานได้ตั้งแต่ในชั้นมัธยมต้นจนถึงมัธยมปลายเลยนะคะ ก็ขอชื่นชมนะคะ ในส่วนนี้อยากทราบความรู้สึกของปอฝ้ายนะคะ ว่าปอฝ้ายรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับทุนสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในปีนี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ ยินดีมากๆเลยค่ะที่ได้รับที่เป็นเกียรติที่ได้รับทุนนี้นะคะเพราะว่า ทุนนี้เป็นทุนการศึกษาที่ให้สำหรับเด็กชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์แล้วก็ซึ่ง ก็รู้สึกเป็นเกียรติต่อตัวเองแล้วก็ต่อครอบครัวมากๆด้วยค่ะ
ก็ดีใจด้วยอีกครั้งนะคะสำหรับในปีนี้นะคะก็เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 นะคะเราก็เลยยังไม่ได้เข้าไปรับทุนการศึกษานะคะที่ปกติเนี่ยจะจัดทุกปีที่ตึกสุนันทาลัยที่โรงเรียนราชินีมหาราชนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะ ในส่วนของปีนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอนะคะวิธีการใช้ชีวิตนะคะของปอฝ้ายนะคะซึ่งก็เป็นผู้ได้รับทุนในปีนี้นะคะเพื่อให้น้องๆทุกคนนะคะนักเรียนทุกคนเนี่ยได้ลองเอาไปใช้แล้วก็อยากจะทราบนิดนึงนะคะว่า ทำยังไงคะปอฝ้ายถึงจะทำให้เราเนี่ยเรียนได้ดีแล้วก็มีความสุขไปด้วยอะค่ะ
ก็ อย่างแรกเลยนะคะก็คือต้องไม่เครียดกับการเรียนมากเกินไปค่ะเพราะว่าถ้าเครียดเกิน เหมือนกับเราก็จะไม่มีความสุขถ้าเรา มีตึงมีอ่านหนังสือเยอะๆแล้วก็ต้องมีผ่อนก็คือด้วยการหาสิ่งมาผ่อนคลายตัวเองค่ะแล้วก็ต้องแบ่งเวลาให้เป็นด้วยค่ะ
ค่ะ การแบ่งเวลาก็เป็นสิ่งสำคัญมากเลยเนาะครูเห็นจากในคลิปเนี่ยก็เห็นมีทั้ง
ใช่ค่ะ
การทำอาหารใช่ไหมคะทำเบเกอรี่นะคะแล้วก็มีไปท่องเที่ยวนะสถานที่ที่เป็นธรรมชาติต่างๆเนาะโดยเฉพาะสถานที่ที่มีต้นไม้สีเขียวที่ปอฝ้ายชอบนะคะ แล้วอยากทราบว่าเกรดเฉลี่ยเนี่ยค่ะมันมีความสำคัญยังไงกับชีวิตเราไหมนะมีผลกระทบไหมต่อการดำเนินชีวิตนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาจะตั้งความหวังไว้ที่เกรดเฉลี่ยเนาะอย่างปอฝ้ายเนี่ย ครูเห็นในประวัติเนี่ยได้ 4.00 นะคะแต่ว่าก็อย่างที่พี่ก็ได้คุยกันในเบื้องต้นนะคะมาก่อนปอฝ้ายก็บอกว่าจริงๆแล้วในชั้นม.4 เนี่ยก็ยังไม่ได้ 4.00 นะแต่ว่าพอถึงม.6 ในปัจจุบันเนี้ยก็ได้ 4.00 นะคะ อยากทราบว่าเอ๊ะเกรดเฉลี่ยเนี่ยนะหนูมีความคิดเห็นอย่างไรกับ ตัวเลขตัวนี้ที่ได้อะค่ะมันจะอย่างสมมติคนที่เขาไม่ได้ 4.00 เนี่ย ทำยังไงจะให้กำลังใจเขายังไง ตรงนี้
ก็อย่างแรกเลยนะคะเกรดเฉลี่ยไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตค่ะเราไม่จำเป็นที่จะต้อง เคร่งเครียดกับมันต้องไปตั้งเป้าหมายกับมันว่าต้องได้สี่ตลอดต้องได้ตามที่เราคิดไว้ตลอดแค่พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อไม่ให้เสียใจในผลที่ออกมาค่ะแล้วก็
อืม
อย่าง คนที่อาจจะได้เกรดน้อยก็ ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียใจไปค่ะก็พยายามทบทวนสิ่งที่ตัวเองเคยทำมาว่าเราอาจจะผิดพลาดในตรงไหนไปบ้างแล้วก็ ในอนาคตก็ลองปรับปรุงสิ่งที่ผิดพลาดแล้วก็ทำให้พยายามทำให้ดีขึ้นค่ะแต่ว่าก็ไม่ต้องไป ให้ความสำคัญกับมันมากขนาดนั้นมันเกรดไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตอะค่ะ
ค่ะเกรดไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในความรู้สึกของความเป็นครูผู้สอนนะคืออาจจะเหมือนกับว่าทุกที่เนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของการที่ขอเกรดในการที่จะดูในเรื่องของความรับผิดชอบมากกว่าเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นในส่วนของการวัดในเรื่องของความมีระเบียบวินัยในการที่จะส่งงานตรงเวลานะคะแล้วก็เกรดก็อาจจะบอกในส่วนของความขยันหมั่นเพียรในการเรียนนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้หมายถึงว่าทั้งหมดของชีวิตอย่างที่ปอฝ้ายบอกนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้เกรด 4.00 แต่ว่าจะมีความเก่งในด้านอื่นๆเช่นอาจจะเป็นทักษะในเรื่องของดนตรีกีฬาหรือว่าอาจจะเป็นศิลปะก็ได้เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความที่ปอฝ้ายเนี่ยเป็นคนที่แบ่งเวลาได้ดีนะเท่าที่ครูได้สังเกตจากคลิปที่ได้นำเสนอมานะคะก็เห็นได้ว่ากิจกรรมและงานอดิเรกเนี่ยก็สามารถทำควบคู่กันไปได้เป็นอย่างดีเลยนะก็อยากทราบว่าแบ่งเวลาในการอ่านหนังสือยังไงบ้างคะที่จะทำให้เราได้เกรดเฉลี่ยดีแล้วก็ไม่เครียดด้วยค่ะ
ก็ คือแต่ละคนก็อาจจะมีช่วงเวลาที่ สามารถจดจำเนื้อหาการเรียนได้แตกต่างกันไปอะค่ะอย่างของหนูก็จะเน้นการอ่านในช่วงเช้ามากกว่าก็คือจะ
ค่ะ
ลุกขึ้นอ่านตื่นมาอ่านหนังสือตอนเช้าเพราะว่าส่วนใหญ่หนูจะ สมองจะจำได้ดีในช่วงนั้นนะคะแล้วก็ อาจจะอ่านทบทวนในช่วงเย็นๆมากเอ้ยช่วงเย็นๆบ้างแต่ว่าแบบไม่ได้อ่านจนถึงดึก แล้วก็พออ่านไปสักประมาณชั่วโมงนึงก็อาจจะพักผ่อนหาอะไรทำเพื่อผ่อนคลายสมองด้วยค่ะจะได้ไม่เครียดมากเกินไปกับเนื้อหา
อ่า อย่างที่เห็นนี่ในที่แนะนำตัวมาก็ทั้งอะไรนะกีฬาเทควันโดก็ได้ว่ายน้ำก็ได้ถูกไหมแล้วระหว่างเทควันโดกับว่ายน้ำชอบอะไรมากกว่ากัน
ชอบเทควันโดมากกว่าค่ะ
เทควันโดเพราะอะไรเพราะอะไร
เออหนูรู้สึกว่ามันก็เป็นทักษะที่สามารถใช้ในการป้องกันตัวในชีวิตประจำวันได้ถ้าหากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นนะคะ
ค่ะ ได้ระดับสายเขียวเลยใช่ไหมเท่าที่ดูมา
ใช่ค่ะ
เออก็เพราะฉะนั้นนี่เวลาไปไหนก็ไม่ต้องกลัวเนาะสามารถใช้แบบ การป้องกันตัวเตะได้สูงมากไหมคะสูงเกินศีรษะ
อ่ะเกินค่ะ
เห็นไหมเกินใช่ไหมอ๋อขายาวเลยทีเดียว
ค่ะ
ก็ทั้งร่างกายก็แข็งแรงจิตใจก็แข็งแรงเนาะแล้วที่สำคัญก็คือเรื่องของสุขภาพก็เห็นว่าทำเบเกอรี่ด้วยเนาะก็คืออย่างเช่นมาการองนะคะหรือว่าเป็นขนมหวานต่างๆอันนี้มีการปรับในการเอามาใช้ชีวิตยังไงบ้างอะคะสำหรับการทำขนม ความเป็นกุลสตรีของเราตรงนี้
ก็อย่างการทำขนมอะค่ะการชั่งตวงวัดส่วนผสมคือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าถ้าเรา ชั่งหรือว่าตวงผิดไปนิดนึงขนมที่ออกมาก็จะ ไม่สวยหรือว่าไม่อาจจะไม่สามารถรับประทานได้ค่ะซึ่งมันก็ทำให้
อืม
ทักษะการชั่งตวงวัดเนี้ยมันก็ช่วยในเรื่องของการ ใช้ทักษะในการสังเกตการมีสมาธิ ค่ะแล้วก็เหมือนกับเป็นการความรอบคอบในการ
อ่า
ทำแต่ละครั้งค่ะ
ค่ะคือครูเห็นแล้วน่าทานมากเลยนะแล้วหนูเอาไปแจกใครบ้างนะคะ
ก็เคยเอาไปให้เพื่อนสนิทแล้วก็
อืม
พี่รหัสคนแถวบ้านก็ให้ค่ะ
อ๋อ น่ารักจังเลย มีการแบ่งปันให้คนอื่นด้วยเนาะอันนี้คือชิมชิมแบบได้สูตรแล้วใช่ไหมถึงเอาไปให้เขา
ใช่ค่ะก็ปรับแปลงสูตรแล้วค่ะ
อ่า เออมีน้ำใจแบ่งปันน่ารักมากๆเลย แล้วสถานที่ที่ไปท่องเที่ยวที่ชื่นชอบคือที่ไหนอะคะส่วนมากที่ไปจังหวัดอะไร
ถ้าส่วนมากจะชอบส่วนมากที่ไปจะเป็นจังหวัด อุทัยธานีค่ะเพราะว่า
อ๋อทำไมอะคะ
คือปกติแล้วก็ บ้านของคุณย่าค่ะอยู่ที่ชัยนาทก็จะกลับไปชัยนาททุกเดือนแล้วก็อุทัยธานีก็คืออยู่ติดกับชัยนาทก็จะชอบไป
อืม
เที่ยวแถบภูเขาหรือว่าป่าในจังหวัดอุทัยธานีอะค่ะ
นะคะเออตรงนี้มันช่วยแบบทำให้ธรรมชาติช่วยเยียวยาจิตใจเนาะแบบเวลาที่เราไปเห็นอะไรที่มันแบบสงบเนาะเออเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สามารถช่วยทำให้เราคลายเครียดจากการเรียนเนาะคะแล้วก็เออครูเห็นในเรื่องของความใฝ่ฝันนะก็คือชอบในด้านของนิติศาสตร์นะคะก็คือด้านกฎหมายนะคะอันนี้ก็เออก็ เห็น เด็กนักเรียนผู้หญิงเนี่ยนะคะเดี๋ยวนี้ก็มีความสนใจในด้านของนิติศาสตร์กันมากขึ้นนะคะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็จะส่วนมากจะเป็นผู้ชายที่เรียนนะครูก็อยากจะสอบถามนิดนึงว่าความที่เราเป็นผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้เข้าไปเป็นนักกฎหมายเป็น ผู้พิพากษาหรือว่าอาจจะเป็นอัยการในอนาคตเนี่ยหนูคิดว่าเราจะมีการ นำเอาความเป็นผู้หญิงเนี่ยไปปรับใช้กับชีวิตในด้านของการเรียนกฎหมายเพื่อจะ ทำกฎหมายเพื่อผู้หญิงยังไงดีมากดีบ้างอะคะที่จะปรับให้เข้ากับผู้หญิงในความเป็นยุคใหม่ทันสมัยในปัจจุบันนี้ค่ะ
ก็ อาจจะ มีการ ช่วย ช่วยพิจารณาคดีเกี่ยวกับ
อ่า
ผู้หญิงอะค่ะ ก็จะ
ค่ะ
หรือว่าก็อาจจะพยายาม รณรงค์หรือว่าอาจจะแก้เสนอแก้กฎหมายบางข้อที่อาจจะ ไม่ค่อยไม่ค่อยให้สิทธิกับสตรีมากเท่าที่ควรนะ
อาเนาะเพราะว่าคือทั้งไม่ว่าจะเป็นสตรีหรือบุรุษแล้วก็ตอนนี้ก็มีความเท่าเทียมกันในเรื่องของความสามารถนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะไปลองปรับใช้ในอนาคตก็จะลองดูนะนักกฎหมายในอนาคตนะเผื่อหนูจะไปปรับแก้กฎหมายอะไรเพื่อช่วยสิทธิสตรีในอนาคตเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วไม่ทราบว่าแรงบันดาลใจในการที่จะเป็นนักกฎหมายนี่มาจากไหนอะคะ
เออแรงบันดาลใจ หลักๆก็จะมาจากคุณพ่อด้วยค่ะแล้วก็ คือเป็นอาชีพที่คุณพ่อเคยใฝ่ฝันด้วยแต่ว่า
อืม
มันก็เหตุผลอีกอย่างหนึ่งก็คือหนูก็มาลองสังเกตตัวเองแล้วสังเกตลักษณะนิสัยก็ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ต้องชอบทำตามกฎระเบียบแล้วก็เป็นคนที่
ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นคนที่ ตรง ตรงกับ ตรงต่อเวลาเป็นคนที่ส่วนใหญ่ก็คือต้องทำอะไรเป๊ะๆประมาณนั้นนะคะแต่ว่าก็ไม่
อ๋อ
ได้เป็นพวก perfect อะไรขนาดนั้น แล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนอื่นด้วยอะค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากจะ
ค่ะ
เป็นผู้พิพากษาแล้วก็มีความสนใจในเรื่องกฎหมายด้วยค่ะ
ค่ะ เออก็การช่วยเหลือคนอื่นในที่นี้หมายถึงว่าช่วยเหลือในด้านไหนบ้างอะคะ
ก็ถ้า หลักๆก็อย่างเพื่อนนะคะเวลา มีปัญหาด้านการเรียนหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็จะช่วยไปอธิบายช่วยให้คำปรึกษาหรือว่าถ้าเกี่ยวกับสังคมจริงๆเลยก็เวลาหนูเห็นเหมือนกับ
อืม
อย่าง คนที่เขา คนชราที่เหมือนกับไม่มีที่นั่งบนรถไฟฟ้าค่ะหนูก็จะ
ค่ะ
ลุกให้เขามานั่งประมาณเนี้ยค่ะ
อันนี้มันก็คือเป็นเหมือนกับสิ่งที่เราแบบใช้ได้ในชีวิตในประจำวันเนาะคืออะไรคนไหนที่ลำบากคนไหนที่เขาต้องการความช่วยเหลือเราก็สามารถที่จะช่วยเขาได้จากจิตใต้สำนึกที่แท้จริงของเราจริงๆนะซึ่งอันนี้ครูก็ดีใจมากเลยที่แบบเราเนี่ยคือเห็นความสำคัญในส่วนนี้ของการช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็อย่างเล็กๆน้อยๆเรื่องการช่วยเพื่อนเนี่ยอย่างน้อยมันก็ทำให้เรากับทบทวนบทเรียนไปในตัวนะคะแล้วทำให้เราเข้าใจบทเรียนมากยิ่งขึ้นด้วยอะเนาะตรงนี้ซึ่งแบบบางครั้งก็อาจจะเห็นว่าโอ้บางคนอาจจะบอกว่าเด็กเรียนบางทีก็แบบว่า คิดแต่ถึงแต่ตัวเองแต่หนูไม่ใช่อย่างนั้นเนาะคือถ้าใครสงสัยก็สามารถที่จะสอบถามได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆคนไหนนะคะเด็กๆคนไหนที่เห็นพี่ปอฝ้ายนะคะได้ ทำกิจกรรมต่างๆนะคะรวมทั้งการเรียนแล้วก็ในเรื่องของงานอดิเรกเนี่ยคงจะเห็นว่าก็กุลสตรีราชินีบนเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่เรื่องของเก่งมาเรื่องของมารยาทอย่างเดียวหรือว่าวิชาการอย่างเดียวแต่ว่าในเรื่องของความสามารถพิเศษนะคะในด้านการทำอาหารการป้องกันตัวเองนะคะก็สามารถที่จะทำได้ด้วยนะคะค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอคำถามสุดท้ายนะก่อนที่ จะจบการสัมภาษณ์ในวันนี้นะก็คืออยากทราบว่า หนูคิดว่าคำว่ากุลสตรีราชินีบนเนี่ยนะคะ มีความหมายกับหนูยังไงแล้วหนูสามารถที่จะนำไปใช้ใน อนาคตได้ยังไงเมื่อเราจบการศึกษาจากโรงเรียนราชินีบนไปแล้วค่ะ
คุณราสติราชินีบนสำหรับหนูนะคะก็เหมือนกับ เบ้าหลอมที่คอยหล่อหลอมให้หนู หล่อหลอมกิริยามารยาททักษะการใช้ชีวิตแล้วก็ทั้งความรู้ความสามารถแล้วก็เพื่อที่จะสามารถนำไป ปฏิบัติตัวในอนาคตให้เป็นคนที่มีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็เป็นคนที่มีมารยาทแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นคนที่หัวอ่อนให้กับคนอื่นก็ยังมีความรู้ความสามารถ รอบด้านด้วยค่ะ
โอ้ดีมากเลยครูฟังแล้วก็รู้สึกปลื้มใจแทนคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเหมาะสมมากเลยที่หนูได้ทุนสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถของโรงเรียนราชินีบนของเราอะนะคะก็ถ้ายังไงนะคะเด็กๆคนไหนนะคะอยากจะเก่งเหมือนพี่ปอฝ้ายนะคะ ก็อยากจะให้ลองเอาตัวอย่างเล็กๆน้อยๆบางส่วนของพี่เขาไปปรับใช้นะคะแล้วก็ในอนาคตครูคิดว่าจะต้องมีผู้พิพากษาที่ทั้งเก่งเทควันโดนะคะแล้วก็มีน้ำใจแล้วก็เป็นคนที่มีมารยาทอ่อนน้อมถ่อมตนในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็รอที่จะดูปอฝ้ายใส่ชุดนิสิตกลับมาหาคุณครูที่โรงเรียนราชินีบนนะคะแล้วก็จะร่วมยินดีนะคะในความสำเร็จทุกๆด้านของหนูในอนาคตต่อๆไปเรื่อยๆนะคะก็เพราะว่าชีวิตของคนเรานี่ก็เหมือนกับการปีนขึ้นเขาเนาะปอฝ้ายก็คือปีนขึ้นเขาลูกแรกก็คือชั้นม.6 ที่กำลังจะไปสู่ชั้นอุดมศึกษาในอนาคตนะคะแล้วก็ในปีต่อๆไปก็จะเป็นเขาที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็คุณครูก็จะพร้อมที่จะยินดีกับความสำเร็จของหนูในทุกๆด้านตลอดไปเลยนะคะก็ในวันนี้ก็ขอจบการสัมภาษณ์นะคะแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ในสัปดาห์หน้านะคะเราก็จะมาพบกับนักเรียนทุนสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถอีกคนหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่า จะเป็นรุ่นที่ก่อนหน้าปอฝ้ายนะคะแล้วก็จบในด้านสายศิลป์ภาษาญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีความสามารถไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะคะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้นะคะก็จบการรายการแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ